ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อาทิตย์ที่ 18 เดือนธันวาเนาะ คือคราวก่อนได้ลงเกี่ยวกับกรีนเฮ้าส์ในเพจเนาะและทีนี้มีน้องๆถามมาในคอมเมนต์แล้วก็ข้อความ วันนี้สภาพโรงแรมนะ อากาศหนาวแล้ว หนาวติด-2แล้ว3แล้วเมื่อวานเนี่ย ถามว่าเฮาเนี้ยพี่สร้างเนี่ย ประมาณนี้ใช้งบเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเฮาก่อนนะ เพราะว่าตัวเฮาอันนี้เป็นมินิเนาะเป็นเฮาเล็กๆ ด้านยาวประมาณเนี่ยด้านข้างเนี่ย แล้วถึงด้านหน้าด้านหลังนี่ก็ความยาวประมาณ8เมตร50เซน หน้ากว้างตรงนี้ หน้ากว้างตรงประตูแล้วก็ด้านหลังประมาณ5เมตร50เซน เนี่ย แล้วก็พลาสติก คือทำสองชั้นนะ พลาสติกรอบนอกความหนาของตัวพลาสติกเนี่ย 0.1 มิล ความหนาของเขา ส่วนรอบในของจะทำสองชั้นเนาะ ตัวรอบในของพลาสติกนะจะ ความหนาของเขานะ ความหนาของเขาประมาณ 0.075 มิล ประมาณนี้จะทำสองชั้นเนี่ยนี่ชั้นในเนี่ยเขาเรียกว่าชั้นในเนาะ อันนี้ชั้นในเนี่ยชั้นในจะเป็นอย่างนี้เนี่ยจะทำเหล็กแบบนี้ จะมีอยู่1 2 3 4 5 5ตัว5เซต คือจะเซตซ้ายขวาเนาะเป็นชุดหนึ่งให้ดูด้านข้างด้านข้างนี่ก็จะใช้ด้านนี้เดี๋ยวเอาหมุนนี้ขึ้นแป๊บหนึ่งเนาะ จะใช้ตัวหมุนหมุนขึ้นหมุนลงเวลาแบบ ถ่ายเทอากาศให้ผักและต้นกล้าเดี๋ยวจะหมุนขึ้นเนาะ เดี๋ยวหมุนขึ้นนิดนึงการหมุนก็หมุนปกตินี่แหละเนี่ย ใช้มือ automatic มือเดี๋ยวจะให้ดูตัวเน็ต ตะข่ายคือจะใช้เน็ตตะข่ายอยู่ สองด้านสองด้านเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้คือตะข่ายจะเป็นกันพวกแมลงพวกอะไรเนี่ยเข้าไปในตัว ข้างในของตัวกรีนเฮ้าส์ อันนี้คือด้านข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านข้างเนาะ ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ ม้วนขึ้นม้วนลงได้ แล้วก็ตัวนี้ตัวโยง ค่าใช้จ่ายวัสดุอุปกรณ์เนาะ นะของความยาวของ คือทุกอย่างอะราคามันขึ้นอยู่กับพื้นที่นะอันนี้พูดเฉพาะพื้นที่ความยาว8เมตร50เซนแล้วก็หน้ากว้าง5เมตร50เซนเนาะ วัสดุอุปกรณ์พอดีรู้จักกับน้องช่างที่เขาทำกรีนเฮ้าส์นะให้เขามาดูพื้นที่แล้วก็วัด คือต้องการจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ความยาวประมาณ8เมตร50น้องเขาก็เช็คอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ ไปคุยกับทางร้านร้านเขาก็ตีราคาเรื่องของอุปกรณ์รวมทั้งภาษีด้วย ประมาณถ้าเงินเยนก็ 154,840 เยน ก็คิดไปเกือบใกล้ๆกับเขาถ้าญี่ปุ่นเขาชอบเรียก1มัง2มังคือ 10,000 เยนเนาะก็ใกล้ๆ16ใบมังประมาณนี้ ค่าช่างรวมทั้งภาษีอะไรด้วยก็ประมาณ 30,000 เยน รวมแล้วเบ็ดเสร็จเฮานี้ก็ใกล้ๆ19ใบมัง หรือถ้าจะคิดแบบ รวมทั้งหมดทั้งค่าช่างอุปกรณ์ก็ประมาณ 184,840 เยน ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 46,200 บาทประมาณนี้ 46,000 ใกล้ๆ 47,000 48,000 บาทประมาณนี้ ตัวโครงสร้างเขาก็จะจัดมาให้เป็นชุด อย่างเฮาแม่บ้านเนี่ยทำขนาดนี้กำลังพอดีดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายทางด้านนี้ก็เหมือนกับด้านเมื่อกี้นี้ ก็เอาลงขนาดตัวนี้ ตัวด้านของ เฮาด้านข้างนี้เนาะก็เหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะนี้ด้านหลังของเฮา คือทำแค่ประตูแค่ด้านหน้าด้านหลังไม่ทำเพราะว่ากรีนเฮ้าส์มันเล็กๆเองความยาวแค่8 เมตรเนี่ยแต่ถ้ากรีนเฮ้าส์ของญี่ปุ่นยาวๆประมาณเกือบ 20-50 เมตรเนี่ยเขาก็ทำแบบ2ด้านนะข้างด้านหน้าด้านหลังทำประตูออกประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้